ช่วงนี้จะเป็นนักล่าฝันสองหนุ่มคู่สุดท้าย รอคุณอยู่แล้วครับ พบกับคชา V3 และอ้น V20 ครับ
ในคืนที่ฟ้านี้มีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเหน็บหนาวเมื่อไม่มีใครเคียงข้างกาย อยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาวอันพร่างพราย เติมชีวิตที่มีความหมาย ด้วยใจใครสักคน แล้วเธอ ก็เข้ามา เปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มีหวัง คอยค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและกันเธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหาคำมาอธิบาย Ooh, you give me feeling. ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว ใต้แสงดาว ให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ให้เธอ เป็นเจ้าหญิงในใจฉัน คืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้ กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหาคำมาอธิบาย
คชา V3 และอ้น V20 ครับ เชิญคุณไก่ครับ
สวัสดีครับคชาอ้นนะครับ เอาละ เอาละเอาละเอาละเข้าใจว่ารอเดี๋ยวนะ เป็นคู่ที่ปวดตับเป็นคู่ที่สองนะครับ เอาละเป็นอย่างนี้คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงที่มีสไตล์เฉพาะนะครับซึ่งพี่ว่าเราไม่ถนัด เราอยากจะเป็นแต่เราเป็นไม่ได้นะครับคชายังดีหน่อยตรงที่ว่ายังสามารถจะมี feel ได้นิดหนึ่งแล้วก็แต่ว่าค่อนข้างเพี้ยนนะครับโทนยังเพี้ยนอยู่แต่ว่ายังมีเสียงที่เพราะอยู่ มาอ้น เสียงเราเอกลักษณ์มากเลยสำหรับเด็กแนวนะครับแต่สำหรับเพลงนี้ไม่ใช่สำหรับเพลงนี้ไม่ใช่ มันเหมือนแล้วก็ เทคนิคการร้องอะไรต่างๆของเราเนี่ยยังไม่ใช่มันเหมือนแบบลูกแมวกำลังจะเป็นสิงโตมันแมวแมวแมวอยู่มันก็ มันไม่ได้นะครับ มันต้องฝึกมากกว่านี้หรือหาแนวทางที่เข้ากับเสียงเรามากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นโจทย์หนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นข้อดีข้อเสียของทั้งสองคนเพื่อจะได้พัฒนาต่อไปครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
คุณแมวครับ
ครับก็ อย่างที่พี่ไก่บอกนะครับว่าเพลงนี้ไม่ใช่แนวของอ้นโดยสิ้นเชิง คือ จริงๆแล้ว มันควรจะเป็นอย่างอื่น เพราะว่าเพลงนี้ได้ยินเนี่ย improvise เรี่ยราดเลย บอกว่า <laughs> เละเทะเลยคือต้องระวังนะครับ การร้องเพลงในสไตล์แบบนี้ ก็ ต้องมี dynamic ด้วยที่สำคัญคือได้ยินอ้นร้องเนี่ยมัน ขอให้ค่ำคืนนี้ไม่ดับมันอย่างเงี้ยครับ คือมันไม่ขอให้ค่ำคืนนี้อะไรมันไม่มี dynamic หนักเบาไม่ได้ยินนะครับ แต่ว่า พี่แนะนำคราวหน้าให้ไปหาสไตล์ตัวเองมาให้เจอนะครับ ก็ ให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจทั้งคู่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณทาทาครับ
โอ้ย เราจะทำยังไงกันดี พี่ปวดตับมาก <laughs> อ่ะมาอ้นครับพี่บอกอ้นไปแล้วนะครับในบ้านครั้งหนึ่งว่าอ้นจะต้องร้องเพลงเพื่อการแสดงแล้วอ้นห้ามร้องเพลงเหมือนไปจ่ายตลาดอีกต่อไปแล้วอะ คือเรามาเหมือนที่พี่แมวร้องพี่แมวขออีกทีได้ไหมคะ ขอให้
ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่
มันไม่ได้แล้วอะครับมันจะต้องขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา นึกออกไหม I'm a power man อะไรอย่างเงี้ย เริ่มบ้าเหมือนตอนออดิชั่นแล้วเห็นไหม แล้วส่วนน้องคชานะครับ คือวันนี้มันกลายเป็นว่ามันเหมือนหยินกับหยางอะขาวกับดำน้องคชาก็มาเต็มเหนียวเลยซัดมาให้อ้นอ้นก็ขอให้ข้ามาคือวันนี้มันเป็นโชว์คู่อะนึกออกไหมฉะนั้นเราจะต้องมีการผสมผสานไปด้วยกันนึกออกไหมส่วนอีกคนนึงก็เหมือนจัดเต็มให้คนนึงอีกคนก็ส่งกลับมาแบบเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยแต่น้องคชาก็ร้องดีร้องดีครับร้องดีแต่ก็มีคือพอคนนึงมันเพี้ยนมันก็จะเพี้ยนตามไปด้วยกันไปหมดนะครับ เอาเป็นว่าปวดตับลูก <laughs> แต่หล่อนะหล่อโอเคหล่อเลยหล่อทั้งคู่หล่อทั้งคู่ครับ
ขอบคุณ commentator ครับ V3 และ V20 ครับ ช่วงหน้าเราจะมาพบกับโชว์ของสองสาวปิ๊กดิว กับ True Academy Fantasia